I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a
นี่แม่งามในลูกนะคะ เป็นภาษานี่น้องสาวนะคะ บอกไปซิว่าแม่งามในเขา พอเขามาเกิดได้หรอบอกได้หรือยัง บอกดู
ได้แล้ว
แน่ขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ เป็นช่อเงินนะคะที่ พี พี เอฟ ซี มอบให้ เดี๋ยวขออนุญาตมอบให้แม่นะคะ ให้เป็นกำลังใจกันแล้วกันหน้ามือนี้แม่กลับมาอยู่มามึงนะคะ นี่แม่งามในลูกนะคะ เป็นภาษานี่น้องสาวนะคะ บอกไปซิว่าแม่งามในเขา พอเขามาเกิดได้หรอบอกได้หรือยัง บอกดู
ได้แล้ว
แน่ขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณ
จะให้เลิกรักได้ยังไง ขนาดเลิกคิดถึงยังทำไม่ได้เลย จะให้เลิกรักได้ยังไง ขนาดเลิกคิดถึงยังทำไม่ได้เลย
I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing.